น้องเจดีกับไอเดนน่าจะมีความสุขมากๆกับการที่ไปผจญภัยด้วยกัน2คน ทุกคนแบบช็อกเลยเฮ้ยมันเศร้ามากน้องไปไหนแล้วว่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims 4 ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับ Not so Berry Legacy Challenge เหมือนเคยนะคะ แล้วใครมาแกล้งในส้วมเนี่ย ใน part ที่แล้วเนี่ยเราให้ซีน่าส่งตัวอย่างนะคะธาตุต่างๆไปให้สมาคมมณีนะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ธาตุอะไรมาเพิ่มบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะธาตุของเราก็ยังไม่ครบเลยทีเดียวแต่ว่าก็คือซีน่าของเราเนี่ยได้เลื่อนขั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับ 8 แล้วทุกคนปรบมือ คือดีใจมากๆเลยนะคะซีน่าของเราเนี่ยก็จะได้บรรลุเป้าหมายแล้วนะคะทุกคนก็เหลืออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแล้วเราก็จะมาเล่นน้องโรสของเราแล้วค่ะทุกคน <laughs> หลังจากรอนะคะมาหลายปีมากๆเลยนะตอนนี้ไอเดนจะต้องเก็บกวาดก่อนนะจ๊ะน้องโรสของเราเนี่ยใน part ที่แล้วนะคะป๊อปได้ให้น้องโรสเนี่ยทำการบ้านไปแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จจะให้น้องโรสเนี่ยทำคะแนนเสริมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวนะน้องโรสไม่ได้หิวเนี่ยทำไมไปหยิบข้าวมากินล่ะเนี่ยโอ้โหแล้วกินเหลือด้วยกินเหลือเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนไอเดนล้างจานเสร็จแล้วนะคะก็มาติวให้น้องโรสติวการบ้านเลยนั่นเองนะคะนี่ไงติวช่วยคิดการบ้านน้องโรสของเราเนี่ยมีเป้าหมายในการที่จะเป็นนักการเมืองดังนั้นเราต้องพูดเก่งนะคะน้องโรสของเราจะมีนิสัยหัวร้อนมากแล้วก็พูดเก่งแต่ว่าก็จะไม่ค่อยสมหวังในความรักนั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของน้องโรสทวนให้ฟังเดี๋ยวทุกคนลืม <laughs> นี่ไงคะแป๊บเดียวเนี่ยการบ้านคือเกือบเต็มเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นี่เรามีน้องหมาด้วยนะคะน้องหมาของเราเดี๋ยวป๊อปเข้าไปดูน้องหมาสักนิดนึงดีกว่านะเข้าไปในเปลี่ยนในโหมดสร้างซิมนั่นเองป๊อปจะดูว่าน้องหมาของเราเนี่ยมีชุดต่างๆแล้วก็หน้าเต็มๆของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมากันแล้วค่ะนี่ไม่ใช่หมาสินี่หมาของเราอยู่นี่นะคะโอ้ยน่ารัก ตูดน้องนี่นะคะคือหน้าตาของน้องเองนี่ก็คือน้องเจดีของเราแล้วจะมีผ้าพันคอสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์เลยนะเนี่ยแต่ว่าเวลาออกไปจูงข้างนอกจะเป็นปลอกคอแทบจะมองไม่เห็นเลยทีเดียวเพราะว่าขนมันฟูมาก จะเป็นปลอกคอสีม่วงนะคะน้องเป็นหมาเพศชายนั่นเองน้องเจดีเดี๋ยวป๊อปจะเปลี่ยนสีม่วงให้เป็นอันนี้ก็น่ารักดีนะคะเนี่ยโอ้เป็นรูปหัวใจด้วยมีหลายรูปนะคะแล้วก็หลายสีป๊อปขอเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ดูเอ้ยแต่ว่าแบบนี้ดีกว่านี่เป็นหมาแก่แล้วนะคะใช้จูงแบบนี้ <laughs> หมาแก่ ว่าน้องอ่ะนี่สีนี้ก็สวยน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าอันนี้เป็นชุดนะคะ เป็นชุดเดินเล่น ชุดทั่วไปก็มีหลายชุดเหมือนกันนะ แต่ว่า ผ้าพันคอสีเหลืองของน้องเนี่ยก็ดูเป็นเอกลักษณ์ดี อุ้ยมีชุดฉลามด้วย น่ารัก ไม่เป็นไร เอาอันเดิมก็ได้นะคะ เป็นผ้าคอสีเหลืองแบบนี้นี่ นี่คือหน้าชัดๆของน้องนะคะ <laughs> หลายคนก็เห็นตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วแหละนี่มีคนบอกว่าน้อง JD นะคะ หน้าเหมือนหมีด้วย ใช่จริงด้วยทุกคน หน้าเหมือนหมีจริงๆ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ วันที่ 3 ของฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ก็คือเวลา 5 ทุ่มแล้ว น้องโรสของเราทำการบ้านเสร็จแล้วยังเมื่อกี้เข้าไปดูให้น้องหมาวิเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะ แต่ว่า 5 ทุ่มเนี่ยคือมันก็ดึกมากๆแล้วนะ คงจะมาฝึกพูดไม่ทันแล้วล่ะ งั้นก็ให้เข้านอนก่อนดีกว่า ส่วนไอเดนของเรายังขีดเต็มเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อมดนั่นเอง แต่ป๊อปไม่รู้ว่าอุ๊ยขายผลเงินได้อีกแล้ว โอ้โห ทุกคนหาทางรวยให้ป๊อป เงินเป็นแสนแล้วเนี่ย เราจะสร้างบ้านใหม่ดีไหม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ให้ทุกคนช่วยป๊อปคิดแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ขายได้นะคะ ที่เราเอามาติดตาขายได้ตั้ง 6,000 เนี่ย ในครั้งที่แล้วนะคะ เราขายได้ตั้ง 8,000 ซิโมเลียน เอ้าเดี๋ยวนะ ไอเดน คุยกับใครอะ น้องโรสไม่อยู่แล้ว <laughs> ไอเดนสอนการบ้านใครอะเดี๋ยวนะ ที่นี่มันแปลกๆนะเนี่ยทำไมอยู่ดีๆไอเดนก็คุยคนเดียว แต่ว่าใน part ที่แล้วนะคะป๊อปลองให้ไอเดนเนี่ยถูพื้นโดยใช้เวทมนต์ แล้วทีเนี้ยขีดตรงนี้นะคะ ประจุสะสมนักเวทมันก็เพิ่มขึ้นนะทุกคน เอ้าไอเดนเป็นอะไร เฮ้ย บ้านนี้มีผีสิงหรือเปล่าเนี่ย ไอเดนโดนสิงไปแล้ว เอ้ยไม่หายด้วยอ่ะ ดูดิ reset วัตถุก็ไม่ได้ เฮ้ย หายแล้ว oh my god เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ทุกคน ใกล้ถึงวันเกิดของไอเดนแล้วนะ จริงเหรอเนี่ย ไหนเรามาดูปฏิทินกันเถอะ วันเกิดของไอเดนนะ เป็นวันที่อีกกี่วันไอเดนถึงจะเกิด กลายเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ ในอีก2วันเท่านั้น ดังนั้นวันนี้วันพฤหัส เอ้ย วันพุธพฤหัสศุกร์ วันเกิดไอเดนน่าจะเป็นวันศุกร์ เราจะต้องจัดปาร์ตี้ในวันศุกร์ อาจจะเป็นปาร์ตี้วันเกิดนะคะ ไอเดนก็จะกลายเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วเป็นวัยผู้ใหญ่ ตอนนี้เป็นวัยแบบว่าหนุ่มสาวอยู่ โอเค ตื่นเช้าวันใหม่มาพร้อมความโกรธ น้องโรสโกรธ แต่ว่ามีความสุขมากกว่า แล้วก็ตัวเหม็นเขียว ตอนนี้น้องโรสเราต้องการการอาบน้ำด่วนเลยนะเนี่ย ป๊อปจะให้น้องโรสไปอาบน้ำในอ่างนะคะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ สวยจัง เป็นของสะสมแล้วเนี่ย เพิ่งเห็น เขาแถมมาให้กับบ้านเรานะคะเนี่ย ไอเดนตื่นมากับเช้าวันสดใสนะคะ ไอเดนมีทำงานตอน 10 โมง ดังนั้นตอนนี้เป็นเวลาว่าง แล้วไอเดนก็มีขีดความต้องการที่โอเคมากๆ เป็นสีเขียวหมด ดังนั้นป๊อปจะให้ไปผจญภัยกับน้อง JD ของเรา เพื่อที่น้อง JD จะได้ไม่เหงาเนี่ยน้องดูเหงามากเลย ไม่ได้ออกไปข้างนอกตั้งแต่แบบเข้ามาในบ้านเรา ส่วนซีน่านะคะ วันนี้ป๊อปจะไม่ไปทำงานด้วย ป๊อปจะเว้นละกันนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปด้วยใช่ไหม คราวนี้วันนี้เราจะไม่ไปด้วย ส่วนพรุ่งนี้เราถึงจะไปด้วยนะ แต่ว่าอย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมว่าวันศุกร์เราจะมีปาร์ตี้วันเกิดของไอเดน อย่าลืมเตือนป๊อปด้วย ต้องเตือนป๊อปนะ อ้าว ทำไมไม่ไปกันล่ะเนี่ย กดคลิกไปผจญภัยด้วยกันอ้าวติดอะไร งั้นมาคุยกันธรรมดาก่อนละกันนะให้ขนมนี้ต้องให้ขนมหมอเล่นตัวหรอโอ้โหไม่ยอมให้ไปอ่ะได้ไหมไม่ได้น้องก็ติดอะ <laughs> reset วัตถุน้องเป็นวัตถุไปแล้วนี่ไงออกไปผจญภัยด้วยกันโอเคอุ๊ยนี่ไงน้องเปลี่ยนชุดผจญภัยมีคนโทรมามาคัสแฟลกบอกว่านี่ไอเดนฉันคิดอยู่ว่าจะลองทำความรู้จักกับเจนให้มากขึ้นแบบเพื่อน แหง่อยู่แล้ว <laughs> ไม่รู้จักใครคือเจนยังไม่รู้เลยวันนี้ไอเดนจะไปเดินน้องเห่าเก่งมากไปเดินเล่นผจญภัยด้วยกันตอนเช้าๆแบบนี้นะส่วนน้องโรสของเราเนี่ยได้ออกไปเรียนด้วยความปวดฉี่เอ้ยลืมฉี่แต่ว่าค่าความหิวไม่เป็นไรเพราะว่าที่โรงเรียนก็มีข้าวเที่ยงนะตอนนี้เราจะให้น้องโรสเนี่ยเรียนแบบว่าตอนนี้เกรดดีอยู่แล้วนะก็จะเป็นไม่จำเป็นต้องเรียนหนักละมั้งเพราะว่าเราทำการบ้านเป็นแชมป์การบ้านเลยทีเดียวเอ้าทำไมไม่ออกไปอ่ะ เฮ้ย ค้างไปแล้ว เกือบส่วนซีน่าของเรานะเราจะให้ซีน่าเนี่ย ดูแลตัวเองโดยการที่อาบน้ำไม่ได้หรอทำไมอะน้ำประปาถูกตัดเดี๋ยวก่อนทำไมถูกตัดล่ะเนี่ยน้ำประปาถูกตัดตามแผนปฏิบัติของละแวกบ้านการอนุรักษ์น้ำจะกลับมาอีกครั้งในวันพุธโอ้โหละแวกบ้านนี้ก็คือต้องประหยัดน้ำอย่างนั้นหรอน้ำประปาถูกตัดอาบน้ำไม่ได้เฉยแต่นี่มีขี้ด้วยนะเดี๋ยวให้ไอเดนมาทำความสะอาดแล้วกันตอนนี้ซีน่าก็คือตัวเหม็นมากงั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยสิตอนนี้น้องเจดีกับไอเดนน่าจะมีความสุขมากๆกับการที่ไปผจญภัยด้วยกัน2คนแล้วก็อยู่ในบริเวณบ้านของเราพร้อมกับการเห่าตลอดเวลาแบบนี้นี่เจอคนที่เราน่าจะใครไม่รู้ไม่เอาเดี๋ยวซีน่าหึงดีกว่าเป็นมิตรกับเด็กคนนี้ดีกว่าเผื่อที่จะให้เป็นเพื่อนน้องโรส ตอนนี้น้องโรสเนี่ยเหลืออีกกี่วันถึงจะอัปเกรด <laughs> เอ้า ไปทำงานคนเดียวน้องโรสเหลืออีก4วันเท่านั้นจะเป็นวัยรุ่นเราก็ตัวสูงภายในพริบตาตอนนี้ให้เอเดนมาคุยกับน้องคนนี้เผื่อที่จะแบบว่าเชิญมาที่บ้านแล้วให้เป็นเพื่อนกับโรสตอนนี้น้องคนนี้รู้สึกเบื่อหน่ายมากๆเลยเราเป็นเด็กซึมเศร้าเอ้ยเศร้าซึมด้วยน่าสงสารจังเลยต้องมาอยู่กับน้องโรสแล้วน้องโรสขี้โมโห <laughs> เอ้ยมีคนมาเล่นกับน้องเจดีด้วยน่ารักที่สุดเลยแต่ว่าน้องเจดีเราเนี่ยนะคะแบบว่า friendly ดังนั้นน้องเจดีจะไม่กัดคนตอนนี้ซีน่าไปทำงานเรียบร้อยแล้วเฮ้ยไอเดนก็ต้องไปทำงานนี่10 โมงแล้วเกินมา25 นาทีถ้าเราไปทำงานน้องจะกลับเองได้หรือเปล่าเนี่ยเราต้องพาน้องกลับบ้านก่อนเนาะ นี่พาน้องเดินกลับบ้านเลยแล้วค่อยไปทำงานโอ้โหงานสายไป1 ชั่วโมงเป็นไรไปเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรมั้งโอเคแต่ว่าน้องน่าจะกลับเองได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องเราจะมันบั๊กนะวันนี้ไปเลยไอเดนโอ้ลืมเก็บขี้โอเคไอเดนออกไปทำงานแล้วเหลือแต่น้องหมาน้อยของเรานอนอยู่บ้านแบบนี้พร้อมกับอ้าวการชิมอาหารสุดอันตรายอีกแล้วเหรอลองชิมเลยนี่แน่ครั้งที่แล้วไม่ได้ลองชิมนะคะประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเห็นไหมน้องโรสกลับมาจากโรงเรียนอย่างรวดเร็วตอนนี้ก็คือ รู้สึกหิวเป็นอย่างมาก จะไปหาของเหลือกินที่พ่อกินทิ้งไว้บนโต๊ะแบบนี้มันก็ไม่ดีอะนะน้องโรส เราจะต้องเอาของที่อยู่อะ อันนี้คือเรากินทิ้งไว้นี่หว่า <laughs> เราจะต้องเอาของจากในตู้เย็นนะมากินตอนนี้ไอเดนคือเศร้ามาก เพราะว่าเนื่องจากงานของเราเนี่ยแบบว่าอะไรอะกลัวงานที่ไม่มีอนาคตเดียว passionless job เป็นงานที่ไม่มีอนาคตหรอ งานนี้ก็ดีไม่ใช่หรอไอเดน นี่เราเลือกงานผิดให้ไอเดนเหรอเนี่ย พูดให้กำลังใจตัวเองก่อนที่จะกลับไปทำงานในห้องทำงาน <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไอเดนนะคะจะต้องกลับมาเขียนคอลัมน์ทุกๆวัน เพราะว่าเป็นนักวิจารณ์อาหาร ส่วนซีน่าตอนนี้โมโหโกรธสุดๆ คืออะไรอ่ะ จากกลัวไม่ได้ทำตามความฝันเดี๋ยวก่อน ความฝันเธอนี่แบบเกือบจะเป็นจริงแทบทุกอย่างแล้วนะ ตะคอกใส่เพื่อนบ้าเหรอ ทำงานหนักไปเลย <laughs> โมโหแล้วต้องทำงานหนัก นี่น้องโรสนะคะ ก็มาถึงจุดนี้นะคะ จุดที่คุณภาพดีเยี่ยมน่าจะได้เกรด A แน่นอน แล้วก็มาทำการบ้านนะ เมื่อกี้เราได้กินอาหารไปสักนิดหนึ่งละ ก็เป็นอาหารเหลือ <laughs> ที่เรากินเหลือไว้ในตู้เย็น ตอนแรกนึกว่าของไอเดน โอ้ไอเดนเศร้าหนักมากยังไม่หายเลยอะอีก 48 นาทีเท่านั้นนะไม่เป็นไร เดี๋ยวให้น้องโรสมาคุยด้วยนะ ก่อนน้องโรสจะไปคุยกับพ่อจะให้คุยกับหมาก่อน <laughs> รู้เลยว่าใครสำคัญกว่ากันนะ ไอเดนทำเสร็จพอดีเลยนะคะ เล่าเรื่องเหลือเชื่อ อุ๊ยไอเดนจะมาตัดแต่งต้นไม้อะเมื่อกี้ เยี่ยมเลย นี่ไงตัดแต่งตามรูปทรงได้ด้วย โอ้โห เป็นทรงน้ำตกทรงลมพัด โอ้โห ทรงเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวลองทรงแบบมีเสน่ห์ดีกว่า เผื่อที่จะรู้สึกดีขึ้น แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกดีขึ้นแล้วนะเนี่ย ตัดไปแล้วก็คุยไปได้ด้วย เยี่ยมเลย นี่เราจะมาดูกันว่าทรงอันมีเสน่ห์เนี่ยคือยังไงหรอ จะเป็นทรงอะไร แต่ว่าไอเดนไม่คุยกับลูกนึกว่าคุยไปตัดไปได้ ไม่ใช่หรอ เสร็จยังอะเฮ้ย นี่ก็ทรงมีเสน่ห์ก็คือเป็นทรงรูป เอามองไม่เห็น รูปหัวใจนะ โอ้โห เก่งจังเลยอะไอเดน โอ้โห ซีน่ากลับมาพร้อมกับเงิน 2,300 เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้ไอเดนจะต้องไปปลอบกับซีน่าที่ตัวเหม็นมาก โอ้โห อาบน้ำก็ไม่ได้อะ บ้านเรานี่มันใช้น้ำไม่ได้นี่ทุกคน ตายแล้ว แต่ว่าดีนะที่ต้นไม้ของเรามีฝนตกที่ช่วยให้รดน้ำต้นไม้ได้ ออกมาเล่นน้ำข้างนอกจะทำให้ <laughs> ตัวเราหายเหม็นไหมเนี่ย อาบน้ำกลางสายฝน เอ้ย มันถึงจุดนี้แล้วเหรอที่ต้องมาอาบน้ำกลางสายฝนเนี่ย ดูดิ โอ้โห เราจะต้องมาอาบน้ำข้างนอกแบบนี้ ไม่เป็นไร ไอเดนเห็นคนเดียวนะ น้องโรสจะเพิ่งออกมา น้องโรสต้องการความสนุกอย่างมาก แล้วใครมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้เยอะแยะเนี่ยแหละเหม็น ทีวีอันนี้เป็นทีวีที่มีคุณภาพดีมาก ดังนั้นความสนุกของน้องโรสจะแบบเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนซีน่านะ เราก็สามารถประทังชีวิตโดยการอาบน้ำหน้าบ้านไปก่อน <laughs> โอ้โห ดีนะที่ไม่มีใครมาตอนนี้เนี่ย ส่วนไอเดนก็ยืนดูสินะ ยืนดูเลยเหรอ วูฮูได้ด้วยเหรอ บ้า จะวูฮูยังไง โอ้ซีน่าเศร้าเรื่องงานมากเลยนะ พอแล้วล่ะ น่าจะอาบแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็มาคุยกับไอเดนดีกว่า ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะ แล้วน้องโรสเนี่ยก็ได้นอนเรียบร้อยแล้ว ให้ซีน่าเล่นกับ
Gangane Barovi.
JD ก่อนแล้วเราจะพา2คนนี้ออกไปข้างนอก เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วน้องโรสก็ได้นอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Oh, Loinim.
เราก็ได้เงินมาจากการ โอ้โห ไม่ได้มาจากการทำงาน แต่มาจากการปลูกต้นเงินจ้า ใส่ปุ๋ยไปก่อน ใส่เป็นแทร็ก เราจะให้ไอเดนกับซีน่าออกไปจูจีกันข้างนอกบ้างนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยได้ทำงานหนักมากๆแล้ว โดยการคลิกที่โทรศัพท์แล้วก็กดเดินทางไปที่ไปพักร้อนสิ นี่เดินทางกับไอเดน ให้ไปสวีทวิดวิวที่คลับนะ เราไม่ได้มาคลับนี้นานมากเลยเนี่ย เคยมาไหมเนี่ย ถึงแล้วนี่คือคลับของเราเหมือนจะเคยมาเมื่อนานมากๆแล้วนะ แต่ก่อนอื่นเลยซีน่าจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเป็น นี่เป็นชุดปาร์ตี้เลยแล้วกันนะ แบบนี้ ตรงนี้ฝนไม่ตกด้วยดังนั้นเราจะชมเชยรูปลักษณ์นี่ ชมเชยก่อนเป็นอันดับแรก ตอนนี้เรามาเดทนะเนี่ย ไอเดน นี่เราจะให้สองคนนี้ออกเดท โอ้โห กระตุกมาก คือตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินเสียงแต่น้ำพุข้างหน้าร้านแบบนี้ โอ้โห ข้างในนี่แสงสีจัดจ้านมากเลย เป้าหมายหลักของการเดทครั้งนี้ก็คือเข้าหาและพูดคุยกับคู่เดทของคุณ10ครั้งนะคะ แล้วก็นั่งและพูดคุยกับคู่เดทงั้นเรามานั่งตรงนี้ด้วยกัน แล้วก็ทำให้รู้สึกมีเสน่ห์ทั้งคู่ในเวลาเดียวกัน อันนี้ก็ยากอยู่นะ เพราะว่าสองคนนี้น่าจะชินกันแล้วนะ อาจจะไม่ได้เขินกันแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย เราจะให้เขาเข้ามานั่งข้างในสองคนดีกว่า แล้วนี่ใครเนี่ย เขามาเดทกัน ฮัลโหลแบรนด์ เอาไปไม่ได้เฉย ติดอะไรอ่ะ โอ้ ไม่ใช่ มันไม่มีประตู บ้าจริง ป๊อปไม่เคยมาที่นี่หรอกเหรอเนี่ย ป๊อปนึกว่าเคยมา ประตูมันอยู่ตรงนี้นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหม บันไดขึ้นมาต้องเป็นประตู โอ้โห เวลาผ่านไปนานมาก ล่วงเลยลับโอ้โห เรายังไม่ได้เข้าไปที่นี่ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน1อัน แล้วก็น่าจะมีอีกสัก1ประตูเป็นประตูด้านหลังนะคะ เอาไว้ประตูด้านหลังไม่มีเหรอ ไม่ต้องมีเหรอ ไฟไหม้ทำไงอะวิ่งออกทางเดียวเหรอ เดี๋ยวไอเดนไปคุยกับใครนั่นน่ะ ไปให้ตังเขา10 บาท คนนี้เขาร้องเพลงอยู่ที่ โอ้โห ข้างนอก คนเข้ามาเต็มเลยก็คือมันไม่มีประตู เมื่อกี้มีคนร้องเพลงแล้วไอเดนไปบริจาคเงิน <laughs> คือรวยใช่ไหมเนี่ย ฮะเลยบริจาคมานั่งด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไอเดนเดินไปหาคนอื่นเฉยเลยอะที่นี่ไม่ใช่ที่มาจีบคนอื่นนะอันนี้คือมาเดทกัน2คนนะ ไอเดนทำความเข้าใจตรงนี้ด้วย โอเค ในที่สุดเราได้มานั่งคุยกันสักที กว่าจะได้ซีน่าบอกข้อดีของการเป็นมังสวิรัติเดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่การเดทแล้วเราต้องมาที่หัวข้อโรแมนติก มาที่ขยับเข้าใกล้ แล้วก็กระหนุ่งกระหนิง และก็ อะไรดี จูจี แล้วก็จุบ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 เลยนี่ไง เอ้าเดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่ก็คือกลับบ้านก็ได้นะฮัลโหลมานั่งอยู่เลยตรงนี้นอนหลับเฉยเลยสงสัยจะไม่ไหวแล้วน็อกคาที่แล้วตอนนี้ทำไมคนเขาไม่ไปเต้นตรงนั้นมันยืนเลยตรงนี้เยอะแยะเนี่ย10 ครั้งเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ให้เล่นตลกกับคู่ของคุณด้วยนะดังนั้นเราก็ต้องมาที่ให้เดนเล่นแล้วกันไปที่ตลกขบขันแล้วก็เล่าเรื่องแปลกๆตลกขบขันอีกแล้วเป็นคนตลกแล้วตอนเนี้ย <laughs> มาเล่นตลกให้ซีน่าดูละให้ทำให้ประทับใจอะทีนี้ซีน่าของเราก็จะหิวแล้วคราวนี้แล้วก็ อยากเข้านอนแล้วด้วยอะที่กินข้าวอยู่ข้างบนนะไม่มีใครมาอันนี้เหรอเนี่ยไม่มีใครมาเฝ้าบาร์หรอจ้างพนักงานก็ไม่ได้พนักงานอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงบาร์ข้างล่างก็มีดังนั้นให้ซีน่ามาสั่งอาหารเป็น มังสวิรัติทานได้นะคะเป็นเอดามาเมะ <laughs> อาหารญี่ปุ่นเหรอเอ้ยผับปิดแล้ว ไม่ใช่ผับสิบาร์ปิดแล้วทุกคนกลับไปหมดแล้วโอ้โหอะไรนี่ไม่ได้กินข้าวเลยไม่มีใครมาเฝ้าบาร์ด้วยอ่ะเขาเดินกลับไปแล้วเฉยเลยอ่ะฮัลโหลคนนี้ทำไมไม่มาเฝ้าบาร์กลับบ้านทำไม <laughs> ซีน่ากับไอเดนหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวนี่เป็นเดทอะไรกันเนี่ยแล้วรู้สึกเขินไม่ได้ด้วยทั้งสองคนเลยรู้สึกมีเสน่ห์ไม่ได้อ่ะแต่ไม่เป็นไรเรามาถึงขีดที่3แล้วก็โอเคอะถือว่าโอเคข้างบนมีอะไรอะซีน่าไปทำกาแฟนะคะเพราะว่าง่วงมากเลยยังไม่ถึงเวลาหมดเดทแต่ว่ากากบาทออกก่อนก็น่าจะได้อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเรากากบาทออกก่อนจบงานโอเคการเดทสำเร็จได้เหรียญเงินนะคะงั้นเราก็กลับบ้านไปเลยดีกว่าเราจะทำการไปที่สลับไปคุมน้องร็อบน้องโรสพอเราสลับมาคุมน้องโรสเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอให้ไอเดนกับซีน่าเดินกลับบ้านเราจะสั่งให้สองคนนี้กลับบ้านเราจะไม่ต้องรอนานกลับมาแล้วค่ะทุกคนนี่น้องอ้าวน้องโรสไม่นอนเดี๋ยวนะน้องโรสนอนเต็มอิ่มได้ยังไงเนี่ยหรือว่านอนเร็วเกินไปให้สองคนนี้กลับมาที่บ้านนี่ไงกลับมาแล้ว1คนส่วนซีน่ามาที่นี่เลยจ้ากลับบ้านมาได้แล้ว อ้าวซีน่าไม่กลับอ๋อกลับแล้วตกใจหมดเลยมานั่งกินอาหารกันอยู่บ้านสองคนก็ได้เนาะเลือกเป็น อาหารที่ซีน่ากินได้ก็คืออันนี้นะคะมันคืออันนี้ซีน่ากินได้ดังนั้นก็เรียกให้มากินกันสองคนแต่น้องโรสไม่ต้องกินดีกว่าเดี๋ยวในเมื่อน้องโรสตื่นมาเราจะให้คุยกับคุณพ่อคุณแม่นิดนึงนะคุณพ่อคุณแม่ไปไหนมาหรอหนูไม่เห็นใครเลยอะ
Way Shuba.
<laughs> แต่น้องโรสไม่ได้งองแงนะคราวนี้ให้ชมเชยจากใจจริงแล้วก็พูดให้จิตใจแจ่มใสด้วยนะทำไมไอเดนกินอิ่มไวจังหรือมันเป็นของเหลือไอเดนจะมาเล่นคอมพิวเตอร์นะแต่ว่าน้องไม่ชอบคอมอ่ะแปรงขนให้น้องดีกว่าเล่นกับน้องดีกว่ารูปไล้อุ้ยน้องกลัวคอมห้ามน้องเข้ามาในห้องนี้ได้ไหมจะได้ไม่กลัวคอม เดี๋ยวป๊อปดูซองจดหมายก่อนนะ จดหมายอ๋อตอนแรกเรารับของแล้วนี่นาในตู้จดหมายนะเดี๋ยวเราลองเอามาใส่ดีกว่านี่ไงของที่ขึ้นดาวๆน่าจะเป็นของใหม่นะเดี๋ยวตรงนี้นะเป็นที่สำหรับใส่ของของเราอันไหนที่มันหายากป๊อปจะดูก่อนอันนี้พบได้ทั่วไป นี่ค่อนข้างหายากใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้มีแล้วหรอชื่อว่าอะไรอ่ะชื่อว่าเพอร์เลียมนี่พี่โอมีแล้วหายากด้วยเพอร์เลียมอันนี้ก็พบได้ทั่วไปอ่ะมีหมดแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหทุกคนธาตุที่แบบเอามาก็คือมีหมดแล้วทุกอันในวันพรุ่งนี้เราจะต้องไปทำงานกับซีน่าแล้วล่ะตอนนี้นะเป็นเวลา 4:00 แล้วแต่ว่าทุกคนยังไม่ได้นอนเลยให้ซีน่านอนก่อนดีกว่าหูง่วงจนขนาดนี้แล้วอ่ะวันนี้มีเทศกาลเก็บเกี่ยวทุกคนจะต้องได้ทำในการตกแต่งบ้านแต่ว่าโรสไม่สนใจเทศกาลนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ยังเด็กอยู่แต่ว่าชอบเทศกาลเฉลิมฉลองนมแล้วก็อาหารมื้อใหญ่ก็ไม่สนใจรวมถึงจิตวิญญาณแห่งการขอบคุณยินดีก็ไม่สนใจเช่นเดียวกันนะแต่ว่าไอซีน่าสนใจอยู่3อย่างส่วนไอเดนก็สนใจทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบเป็นคนที่รักครอบครัวนั่นเองก็เลยชอบประเพณีนี้ดังนั้นเนี่ยให้ไอเดนของเรามาทำอาหารชั้นเลิศไว้ดีกว่านะคะเนี่ยไงทุกคนดูดิมีการลดราคาด้วยแต่ว่า <laughs> ทำไมไอเดนทำได้น้อยจังเพราะว่าทักษะการทำอาหารชั้นเลิศของไอเดนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่ซีน่าสามารถทานได้นี่ก็จะเป็นอันนี้นะมังสวิรัติทานได้เป็นพาสต้าหรือว่าจะเป็นสลัดมีแต่ของที่แบบ healthy มากเลยบ้านนี้จะอ๋อนี่ไงมีหัวข้อทำอาหารมื้อใหญ่นะคะแล้วก็จะมีอาหารเช้ามื้อใหญ่มื้อค่ำมังสวิรัติทานได้ก็จะเป็นไก่งวงเหรอคะมังสวิรัติกินไก่ได้หรอดังนั้นเราเอานี้แล้วกันเนาะมันเขียนว่ามังสวิรัติทานได้แต่ป๊อปก็ไม่รู้ว่ามันทานได้หรือเปล่านะในเรื่องจริงอะแต่ว่ามันไม่ลดราคาแต่ไม่เป็นไรเรารวย <laughs> นี่มีแค่อย่างเดียวที่มังสวิรัติทานได้ก็คือเป็นอันนี้งั้นป๊อปจะทำอันนี้แล้วกันให้เดมทำแล้วก็ตอนเย็นเรามากินเลี้ยงกันแต่ว่าวันศุกร์เราจะมีแบบว่างานเลี้ยงไอเดนนะคะเป็นวันเกิดนี่ไงเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงโนมนี่ไงโนมของเรามีโนมอะไรบ้างล่ะเนี่ยทุกคนป๊อบเริ่มกดอัดอะป๊อบเพิ่งรู้ตอนนี้นะคะเมื่อกี้ไม่มีอะไรมากเมื่อกี้ทุกคนออกไปทำงานแล้วก็ป๊อบจะให้ทุกคนเนี่ยออกมารับประทานอาหารเย็นด้วยกันซึ่งซีน่ากินอิ่มไปแล้วป๊อบเพิ่งกลับมาดูว่าไม่ได้กดอัดอ่ะ ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะโอเคตอนนี้เราจะมาทำการตกแต่งบ้านนะคะด้วยของตกแต่งที่มาจากภาคซีซั่นนะคะเพราะว่าเรามีของขวัญต่างๆมาวางไว้สำหรับเทศกาลนี้แล้วทำไมมันกระตุกจังเลยล่ะเนี่ยนี่วางแค่นี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนได้รับตกแต่งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำนมเฉลิมฉลองนะไม่เป็นไร นี่ไอเดนทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ในการขอบคุณยินดี น่าจะมีแค่โนมอย่างเดียวที่ป๊อปให้น้องโรสทำไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะโอเคกับการที่เราเฉลิมฉลองเทศกาลเก็บเกี่ยวแล้วล่ะเนาะ ดังนั้นเราจะให้ซีน่านะไปพักผ่อนให้เต็มที่โดยการนอนหลับให้เต็มอิ่ม เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เราจะไปทำงานกับซีน่านะ เฮ้ย ตอนนี้ซีน่าเศร้าสุดๆ สัตว์เลี้ยงเดี๋ยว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 สัตว์เลี้ยงสุดอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน น้องตุยแล้วเหรอ ทุกคนแบบช็อกเลย เฮ้ย มันเศร้ามาก น้องไปไหนแล้ววะ น้องหายไปแล้วอะทุกคน เมื่อกี้เลยเนี่ย เมื่อสักครู่อะ ซีน่ารู้ว่า น้องเจดีเราเสียชีวิตไปแล้วอะทุกคน น้องอยู่กับเราแค่2 EP เอง หายไปแล้ว วันที่น้องจากไปนะมันก็ตรงกับวันที่ไอเดนของเรา เป็นวันเกิดไอเดนด้วยอะแล้วเมื่อกี้เนี่ยป๊อปกำลังจะย้ายที่นอนของน้องไปไว้ข้างล่าง เพราะว่าป๊อปเห็นว่าน้องอะไม่ยอมขึ้นไปนอนข้างบนไง นึกว่าแบบว่าติดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ป๊อปกำลังจะย้ายแล้วทีเนี้ยมันก็ขึ้นมาเลยอะทุกคน โอ้ยนี่ไงเจอแล้วทุกคนมาอยู่ใต้นี้ แต่ว่าตอนนี้สักพักหนึ่งน้องโรสต้องไปเรียนแล้ว ก็คือตอนนี้แหละ ไว้อะไรก่อนแล้วค่อยไปเรียน ไม่เป็นไรชีวิตเรานะคะ เรารับน้องมาตอนที่น้องอ่ะก็อายุมากแล้ว ดังนั้นเราก็เตรียมใจไว้ระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าน้องจะต้องแบบว่าจากไปเร็วสักนิดนึงอ่ะ ป๊อบจะเอาน้องไว้ข้างบนแบบนี้แล้วกันนะคะ โอเคซีน่ามาทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ป๊อบกำลังให้ซีน่ากับไอเดนปลอบกันอยู่ ไปทำงานกันดีกว่า ทางเลือกแห่งศีลธรรม เรามาดูดีกว่าว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ ก็คือเขียนงานวิจัยที่คอมพิวเตอร์ ผสมเซรุ่มปนเปื้อน1ขวด แล้วก็ดูงานศิลปะ1ชิ้น ทำไมมันง่ายจังเลย งั้นเรามาที่คอมพิวเตอร์เลยดีกว่า เสร็จไปแล้ว1อย่างนะคะ ต่อไปเรามาผสมเซรุ่มปนเปื้อนจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ เราใช้อาหารสังเคราะห์แล้วกันเพราะว่ามันง่ายมาก ต่อไปปกป้องกันการถูกลักพาตัว โอ้โห อันนี้ไม่ได้ทำนานมากเลย นั่นก็คือเราต้องใช้จานดาวเทียมมาป้องกันการถูกลักพาตัวแล้วแถมยังจะได้ความดังอีกด้วยนะ แล้วก็ดูงานศิลปะ1ชิ้นง่ายมากๆเลย นี่ไงป้ายติดตรงนี้ดูเลย เดี๋ยวนะไปบอกเพื่อนว่าเราเป็น criminal หรอ การก่อกวนไม่ดีกว่า ซีน่ารู้สึกว่าเกมกลลวงพวกนี้ไม่ใช่ทางที่เหมาะสม เธอควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และยอมรับว่าตัวเองไม่ชอบการก่อกวนดีไหม ซีน่าชอบการก่อกวนนี่ แต่ไม่รู้อะไม่แล้วกันเฮ้ยเพื่อนวิตกกังวลเลยอะไม่เป็นไรนะซาแลบเราจะให้เซรุ่มเธอเอง <laughs> แต่เราจะต้องมาทำเซรุ่มอาหารสังเคราะห์ก่อนนะสิ เพราะว่าอ้าวเรามีแล้วนี่นา นี่ไงมีแค่แก้ไขความต้องการนะคะ อาจจะไม่ได้กับซาแลบงั้นเรามาคนนี้ก็ได้ แต่คนนี้เรายังไม่รู้จักเลยอะดังนั้นเราก็จะมาทำอันที่มันง่ายก่อนนะคะ หลอกจับมือด้วยเครื่องช็อตไฟฟ้า น่าจะเป็นการก่อกวนเดี๋ยวหลอกจับมือคนนี้เลยแล้วกัน วันนี้เราไม่ค่อยมีอารมณ์จะทำอะไรอะนะ ดูหน้าสิจีน่าเศร้ามาก นี่เนี่ยช็อตเลย นี่เป็นงาน เอ้า โดนช็อตคืนเฉย โอ้โหวันนี้ซีน่าก่อกวนไม่สำเร็จเฉยเลยอะต่อไปดูถูกนักท่องเที่ยวใครคือนักท่องเที่ยวล่ะเนี่ยนี่ซาบีนามาหาเราเราทดสอบกับซาบีนาได้ไหมเนี่ยเราลองทำใหม่ดูแล้วกันเผื่อจะได้นี่เราลองทำอาหารสังเคราะห์ใหม่เผื่อว่าจะให้คนอื่นได้นะแต่ว่าในตัวเราอาจจะบูดอะไรอย่างนี้เหรอเสร็จแล้วมีตั้ง4อันแล้วเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าเราให้ได้หรือเปล่านี่ไงให้ได้จริงด้วยแสดงว่ามันบูดเหรอเซรุ่มบูดกินไม่ได้ให้ไม่ได้เลยพอสังเคราะห์ใหม่ถึงจะให้ได้อันสุดท้ายแล้วมั้งน่าจะเต็มเลยนะคะโอเคการงานของเราเต็มแล้วซีน่ากินได้ไหมเนี่ยดื่มได้กินได้กินแล้วเป็นไรไหมกินแล้วไม่เป็นไร แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหิวสุดขีดโอ้ยกำโอ้โหซื้อขนมก่อนอาหารสำเร็จรูปอ้าวซื้อไม่ได้เฉยไม่เป็นไรเรากลับไปกินที่บ้านก็ได้ในระหว่างนี้เราก็จะขุดหินเพื่อที่จะหาของนะตอนนี้หิวมากเลยมีอะไรให้กินไหมเนี่ยกินกุหลาบได้ไหมไม่ได้กินสตรอเบอรี่แล้วกันกินสตรอเบอรี่ก่อนประทังความหิวกินพริกหยวกกินถั่วลันเตาค่อยยังชั่วหน่อยขุดให้หมดเลยโอเคดีขึ้นแล้ว โอเคซีน่ากินผักแล้วจะรู้สึกดีนะคะเป็นของขวัญจากธรรมชาตินี้ดีจังเลยอะกินผักเฉยๆก็รู้สึกดีได้นี่ได้ธาตุมาใหม่อันนี้หายากด้วยโรแมนเทียมเอ๊ะอันนั้นมันเพอร์เลียมที่หายากอันนี้น่าจะได้นะคะอันนี้เราโทรหาเดี๋ยวค่อยไปโทรที่บ้านก็ได้โอเคเยี่ยมเลยนี่ป๊อปขุดเฉพาะอันที่มันมีสีทองทองนี่ได้มาอีกอันนึงแล้วอันนี้ก็หายากเหมือนกันน่ะฟลามิงโกเนียมโอ้โหเป็นสีเหมือนฟลามิงโกใช่ไหมน่าจะมีอีกนะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่บอกป๊อปมาไม่งั้นก็คงแบบว่าไม่รู้ว่าจะต้องหามาจากไหนอุ้ยซีน่าเลิกงานแล้วยังกำลังจะขุดอันสุดท้ายอันสุดท้ายเราก็ได้เหมือนกันนะคะซิมเทเนียมนะเราจะส่งไปให้เขาทั้งหมดเลยที่เราหาได้ใหม่แล้วก็พบได้ยากเอาละค่ะส่วนวันนี้ไอเดนก็ยังไม่ได้อัปเดตอายุนะใช่ไหมใช่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเกือบแล้วนี่ไงเป็นสีทองทองเดี๋ยวป๊อปจะให้ผ่านวันเศร้าไปก่อนนะ อีก2วันเลยเหรอ <laughs> ป๊อปไม่รู้ว่าไอเดนจะแบบว่าเติบโตไปเลยก่อนหรือเปล่าในช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงไว้อาลัยของน้อง JD นั่นเองนะป๊อปไม่อยากให้ทุกคนมาสนุกอะไรตอนนี้อยากให้ทุกคนแบบว่าทำใจให้ได้ก่อนกับการจากไปของน้อง JD
Pagan.
ดังนั้นป๊อปยังจะ ไม่
Grinoy Bars Kalkapinok.
จัดการวันเกิดของไอเดนแล้วกันนะคะแต่ป๊อปก็ไม่แน่ใจว่าไอเดนเนี่ยจะเปลี่ยนร่างไปเลยหรือเปล่าเอาละค่ะสำหรับวันนี้ป๊อปขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมคอมเมนต์
Lumbic. Herno U. Charb. Come on.
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะคะส่วนใครที่มีคำแนะนำอะไรหรือว่าอยากจะบอกให้ป๊อปเล่นแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Harpaka. Trofa. Claim that there was a bright side, but this wasn't exactly what I had in mind. So when you hear this in real life.